สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับรถยนต์มือสองนะครับตอนรับเดือนธันวาคมหน่อยนะครับพี่ๆนะก็เป็นรถสวยเข้าใหม่ไม่เพียง 20,000 โลที่อยู่ด้านหน้าผมนี่เลยนั่นก็คือ Revo นะครับ 2.8 Entry 4WD หรือกระบะหัวเดี่ยว 4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองครับพี่ๆคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาที่ร้านเลยเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นะครับล้างเสร็จผมก็มาถ่ายรูปแล้วก็จับรีวิวให้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะผมเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านตามหารุ่นนี้อยู่นะเพราะว่ามันหายากเหมือนกันนะและอย่างที่ร้านเรานะครับจัดชุดแต่งให้แล้วพอสมควรเลยก็หลายหมื่นนะครับ 30,000 กว่าๆได้เลยสำหรับชุดแต่ง 30,000 มีแน่นอนนะครับพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะครับเด่นๆของคันนี้เลยนะครับนั่นก็คือล้อเลยครับนะเป็นล้อเลนโซ่ครับพี่ๆล้อเลนโซ่แท้ขอบ 16 มาพร้อมด้วยยางเขาเรียกว่ายางนันแกงนันกิงหรืออะไรประมาณนี้นะพี่นะเพราะที่ร้านเราไม่เคยใส่ ยี่ห้อนี้นะพี่ๆนะแต่ก็คันนี้ต้องบอกว่ายางมันมากับรถแล้วเป็นยางที่ใหม่มากๆเราก็เลยใส่ยางตัวนี้ให้เลยนะครับพี่ๆเป็นซีรีส์ R/T นะครับแล้วก็คิ้วซุ้มล้อนะครับความหนาประมาณ4นิ้วนะครับเป็นหมุดหลอกนะนี่เป็นหมุดหลอกนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นสีเขาเรียกสีกันรอย คิ้วซุ้มล้อสีกันรอยนะครับแล้วก็ดูช่วงล่างนะครับ เดิมๆนะครับนี่คือเดิมๆนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดเอี่ยมเลย ดูครับขัดแว็กขัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หัวโช้คทุกอย่างเดิมสนิท บันไดข้างนะครับสำคัญนะรถตัวสูงนี่ครับติดตั้งให้เลยเป็นบันไดของ BKK นะครับก็ยี่ห้อนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเป็นบันได BKK นะครับก็แข็งแรงนะผมขึ้นไปโยกไปยืนดูแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่แก้มข้างนะครับไฮลักซ์ 2.8 ตอนนี้ต้องบอกพี่ๆแบบนี้ก่อนเลยนะครับเป็นตัว 204 แรงม้า นี่แหละครับคือจุดเด่นของ Hilux Revo หัวเดี่ยว 4 Wheel คันนี้นะครับนี่ส่วนด้านหน้านะครับไฟหน้าโคมไฟหน้าเดิมสวยโรงงานไฟตัดหมอกแน่นอนครับหัวเดี่ยวรีโวทุกรุ่นนะครับไม่มีติดตั้งให้ตั้งแต่โรงงานแน่นอนนะครับนะนอกจากจะมาติดตั้งเองถามว่าติดตั้งเองประมาณเท่าไหร่ก็ 1,500 1,500 นี่ได้เป็นไฟหลอดฮาโลเจนถ้า 2,500 เป็น LED เป็นไฟตัดหมอก LED นะครับนะแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรเนาะพี่ๆนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับอย่างที่บอกไปก็เป็นตัว 204 แรงม้านะครับแรงตั้งแต่โรงงานนะครับนะอัปเกรดมาตั้งแต่โรงงานเลยเพราะว่าตัวเดิมประมาณ170แรงม้านะครับก็แรงขึ้นมา30กว่าแรงม้าเลยนะครับพี่ๆแล้วก็สภาพนะครับผมเน้นสภาพนะพี่ๆนะผมอยากให้พี่ๆเห็นสภาพของตัวรถจริงๆสำหรับท่านพี่ๆหรือลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจรุ่นนี้อยู่แล้วผมเชื่อว่าพี่ๆรู้สเปครถพี่ๆรู้ออปชั่นรถแล้วแน่นอนนะครับแต่ที่พี่ๆไม่รู้นะครับก็คือสภาพตัวรถเฮ้ยรถมือสองมันต้องเป็นสภาพแบบไหน ที่ร้านนี้เป็นสภาพแบบไหน ดังนั้นผมจะเน้นเรื่องสภาพมากกว่าออปชั่นหรือเขาเรียกอะไรสเปคตัวรถนะครับแต่ก็การบอกสเปคตัวรถให้คร่าวๆแล้วกันนะครับนี่ครับส่วนหัวน็อตต่างๆดูครับพี่ๆนี่คือน็อตเดิมโรงงานที่ไม่มีการถอดกันแกะกันเอาเรียกอะไรขันไขใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เม็ดสี QC ทุกอย่างอยู่ตรงจุดเดิมหมดลงตามโรงงานเลยนะครับนะเม็ดสี QC อยู่เดิมตามโรงงานทุกอย่างและแน่นอนครับ Toyota นะครับ warranty ศูนย์เหลือแน่นอนสำหรับคันนี้รถปีถ้าตามหลักตามเล่มทะเบียนนะพี่นะต้องบอกนี้ก่อนรถปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นะครับก็อยู่ประมาณปลายปี 20 นะครับแล้วก็มา 21 ถึงจะได้จดทะเบียนก็ใส่ป้ายแดงรอไปประมาณ 2-3 เดือนก็เลยถึงได้จดทะเบียนนะต้องบอกแบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่ส่วน warranty ศูนย์มันเหลือแน่นอนนะครับ5 ปี 100,000 โลคันนี้รถไมล์เพียง 20,000 โลเดี๋ยวผมพาไปดูเลขไมล์นะครับดูยางครับดูหน้ายางดูล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อทุกอย่างสวยนะครับบันไดข้างแข็งแรงดูเลขไมล์กันครับพี่ๆสำหรับเลขไมล์นะครับนี่เลยครับ 23,708 กิโลนะครับไมล์ 20,000 นะครับพี่ๆ6เกียร์นะถ้าเป็นตัวเขาเรียกอะไรตัว23ไอ้204แรงม้าก็จะเป็น6เกียร์แบบนี้นะครับ diff lock มีมาให้ตั้งแต่ตัวปีก่อนๆแล้วตัวนี้ก็ต้องมีมาให้เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ปรับขับ2ขับ4 4 High 4 Low ตรงนี้ได้เลยนะครับที่ช่องใกล้ๆกับปรับแอร์ตรงนี้นะครับที่ผมแพนไปให้ดูนะครับเครื่องเล่นเชื่อมต่อ Apple Auto Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับสำหรับเครื่องเล่นนะนี่ครับภายในสวยใหม่สะอาดนะครับล้างให้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดือนธันวานี้ก็ต้อนรับด้วยคันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนะใครที่กำลังหาหัวเดียวหรือกระบะตอนเดียวนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อก็คันนี้บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับ นี่ครับล้อหลังนะครับ ยางก็ยางเป็นซีรีส์เดียวกันหมดล้อแม็กเลนโซ่แท้ย้ำแบบนี้เลยนะครับทุกอย่างสวยแม็กไลเนอร์ใหม่ๆครับสภาพใหม่ๆแม็กไลเนอร์ของ Toyota โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับตูด ไฟท้ายไฟเบรกทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติไม่มีการแตกไม่มีการซึมไม่มีการน้ำเข้านะครับเพราะรถเพิ่งล้างมาถ้าน้ำเข้าเนี่ยเราจะเห็นละอองได้เลยนะครับนะ นี่ 4x4 diff lock นะครับโดยรวมรอบคันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo กระบะตอนเดียว 4 wheel นะครับที่ร้านตอนนี้ถ้า 4 wheel ถ้าถามเรื่อง 4 wheel นะมีอยู่หัวเดียว Revo นะเฉพาะ Revo ประมาณ3คัน4คันเดี๋ยวจะมีเข้ามาเพิ่มๆนะครับเราจะหารุ่นนี้มาให้เยอะที่สุดให้คุณลูกค้าได้เลือกรับชมได้เยอะที่สุดเวลามาชมรถอาจมาดูคันนี้ไม่ชอบคันนี้อาจจะชอบคันอื่นอะไรประมาณนี้นะครับพี่นะก็เดี๋ยวเราจัดหาให้แบบเต็มๆแน่นๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคันนี้และอยากได้คันนี้ไปนะครับราคานะครับพี่ๆนะที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยแล้วก็เลขไมล์ก็อยู่ด้านล่างนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาดูหรือเข้ามารับชมนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวแบบบ้านๆเรียวๆพาชมสภาพรถสั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะครับพี่ๆนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ